อุ๊ย ดาราสาวเจอแฟนหนุ่มวายบุกถามเป็นแฟนกันหรอ ตอกคืนทันทีว่า ปล่อยให้ใครต่อใครคาใจมาตลอดหลายวันที่ผ่านมาถึงความสัมพันธ์สุดสนิทสนมระหว่างหนุ่มฮอต ไบร์ท วชิรวิชญ์ และดาราสาวฝีมือเฉียบ นิ้ง ชัญญา ว่าเป็นอะไรกัน หลังมีแฟนๆจับผิดความสนิทสนมที่ดูพิเศษของทั้งคู่ได้หลายช็อต ซึ่งตลอดเวลาที่ นิ้งและไบร์ทก็ยังไม่ออกมาเคลียร์คำถามเรื่องนี้เลย กระทั่งล่าสุดมีแฟนๆบางส่วนของหนุ่มไบร์ทอดทนรอไม่ไหวบุกไปถามสาวนิ้งถึงในอินสตาแกรมว่าคุณเป็นแฟนไบร์ทหรือไม่ สาวนิ้งเลยตอบกลับทันทีแบบสั้นๆแต่สุดเคลียร์ว่าไม่ ก่อนที่ต่อมานิ้งจะตอบกลับรัวๆผ่านสตอรี่หลังเจอด่าอีกครั้งว่าคนแบบนี้เขาต้องพบเจออะไรในชีวิตหรือมีปัญหาชีวิตอะไรมาบ้างนะ ถึงเติบโตขึ้นมาเป็นคนพูดจาแบบนี้กับคนอื่นได้ ไม่อยากจะให้ค่าแต่ก็สงสัยและอยากจะรู้ปมในหัวใจเขาด้วย จะลีฟตั้งแต่ผ่านรอบแรกละ แต่ยังไม่ถึงเวลาอะ เดี๋ยวถ้าถึงเวลาก็ไปเองแหละนะ เรียกว่าคำว่าไม่คำเดียวสะเทือนทั้งด้อม เพราะแฟนๆแห่คอมเมนต์ถามไถ่กันต่อมาว่าแล้วคำว่าไม่มันตีความหมายยังไง ไม่ใช่ ไม่มี ไม่บอก ไม่รู้ ไม่เสือก ฮ่าฮ่า นิ้งมาแค่ไม่คำเดียวที่เหลือให้เติมเอง